ไม่เจอกันนานเท่าไหร่ เอาไงเนี่ย อย่ามาฉี่รถอีกนะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ตามมาจากช่อง
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมามาเล่นมาเล่นนะครับ
มาหา เอามาหานำโชค
ก็ก็เล่นได้ก็เล่นได้ทุกคนนะครับ
อ่า
ปกติอยู่แล้วก็คือจับเล่นได้ทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า
สำหรับถ้าคนไม่กลัวนะก็
ค่ะ
มาเล่นได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร วันนี้เราจะมาอัปเดตราคากระรอกที่ร้านน้องฮาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้จะเป็นแดงแดงภูเขาครับผมอายุห้าเดือน อันนี้เลี้ยงสำหรับเพาะพันธุ์ผสมพันธุ์แล้วก็เอาลูกป้อนมาเลี้ยงแยกได้เลยครับหรือว่าถ้าจะเลี้ยงตัวเดียวก็สามารถเลี้ยงได้ครับ
ค่ะ
อันนี้อยู่ตัวละหกร้อย
ค่ะ ช่วงนี้ถือว่ากระรอกเล็กเอ่อมีน้อยใช่ไหมคะ หรือ
มีครับมีส่วนใหญ่จะมีแล้วก็จะเป็นลูกค้าประจำมารับไปขายต่ออีกทีหนึ่งครับเลยหน้าร้านจะไม่ค่อยมีแต่ถ้าลูกค้าโทรมาสอบถามก็อาจจะมีก็ส่งให้ได้
ค่ะ ค่ะ ก็ยังพอมีเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
จะมีน้อยครับ ใช่ครับแต่ว่าราคามันยังจะสูงหน่อย
อ่า เพราะว่าช่วงนี้ถือว่าเขามีน้อยไหม
ก็อาทิตย์หนึ่งหกเจ็ดตัวครับไม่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 ถึงสิบตัว
อ๋อ ค่ะ
จะมีประมาณนี้ครับ
ถ้าเยอะสุดๆเลยนี่คือเดือนไหนนะน้องฮาน
มีนาเมษา
มีนาเมษานี่จะคือเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
เยอะครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ช่วงมกรามันก็พอมีแต่ว่าราคามันก็จะยังสูงหน่อย
ค่ะ
ราคาประมาณเท่าไหร่ได้บ้างไหมครับ ถ้าอย่างเช่นอะไรอะไรขาว
อ่า ถ้าถ้าถ้าอย่างไซส์เงี้ยถ้าอย่างเป็นพวกเดือนมกรากุมภาก็อยู่ประมาณ พันหนึ่งเก้าร้อยประมาณเนี้ยครับ
อ่า
แต่ถ้าเป็นพวกสีขาวก็อยู่ประมาณพันพันสี่พันห้าครับ เพราะว่าราคามันจะตามฤดูแล้วก็ตามสายพันธุ์
ค่ะ อันนี้อายุเท่าไหร่นะคู่เนี้ย
อันนี้ห้าเดือนครับ
ค่ะ
ตัวผู้กับตัวเมีย
อ๋อผู้กับเมีย
เป็นแดงภูเขา
ค่ะ
กินกล้วยได้เลย
อ่า หนู
อันนี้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 คือให้กล้วยแล้วก็ป้อนนมเขาก็จะอิ่มก็จะนิ่งแบบนี้แหละ
<laughs> เต็มกล้องเลย ค่ะ นิ่งเลยใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ยค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าจะมีโดดหน่อยก็คือเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ยังเชื่องไหม
อ่าถ้าสำหรับว่าถ้าคนจะเอาไปเลี้ยงจริงๆโอกาสเชื่องก็มีครับแต่ว่าต้อง
ค่ะ
กล้าเล่นกล้าจับกับเขาหน่อย
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นไซส์โต
อ่าไซส์โตละหมายความว่าพร้อมที่จะไปทำพันธุ์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับบางคนเขาก็บางคนลูกค้าบางท่านเขาก็จะเอาอย่างเงี้ยไปฝึกก็เชื่องนะครับอยู่ที่ว่าเรามีวิธีฝึกกับเขาแบบไหนแค่นั้นเอง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โอกาสเชื่องก็มี
ให้เวลาใช่ไหมให้เวลาเล่นกับเขาเยอะๆจับบ่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะเนี้ย
ตัวละหกร้อยครับถ้าเป็นคู่ก็คู่ละพัน
ค่ะ ค่ะ เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมหงโยก บูม lovebird cockatiel และบูมนกแก้วค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากร้านหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดไปจตุจักรก็สามารถไปซื้อกันได้ค่ะ ท่านใดไม่ได้ไปจตุจักรสามารถสั่งทางออนไลน์ได้ค่ะ เรามีปักตะกร้าแล้วก็แนบลิงก์ไว้ให้ค่ะ ลิงก์สามารถกดดูที่เพิ่มเติมใกล้ๆกับคอมเมนต์ของคลิปค่ะ
อันนี้จะเป็นเทาท้องขาวครับ
ค่ะ
อายุห้าเดือนเหมือนกันครับ เป็นไซส์ผสมพันธุ์เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้อยู่ ตัวละหกร้อยเหมือนกันครับ มีทั้งผู้ทั้งเมีย
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
ประมาณห้าเดือนครับห้าเดือน
จะตัวโตไปกว่านี้อีกเยอะไหมคะ
อันนี้สามารถโตได้อีกครับ
ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้มันก็ถือเหมือนกับว่าเป็นไซส์ผสมพันธุ์แต่ว่ายังไม่โตยังยังไม่อายุยังไม่เยอะครับ แต่ว่าพร้อมผสมพันธุ์ได้เลย
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะมีเป็นไซส์ห้า สี่ถึงห้าเดือนนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าไซส์เล็กล่ะ ที่แบบเชื่องเชื่องได้อะ
ถ้าไซส์เล็ก
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ถ้าไซส์เนี้ย
ถ้าถ้าตอนนี้ถ้ามีก็อยู่ประมาณพันแปดถึงสองพันห้าครับ ถ้าเป็นลูกเขานะ
ค่ะ อ่า ลูกนะ
ใช่
ค่ะ
อย่างนี้สำหรับแบบว่า คนที่ว่าไม่รอเลี้ยงตัวเล็กเขาก็จะซื้อเป็นตัวผู้ตัวเมียไปเข้าคู่ แล้วก็จะเอาลูกป้อนมาเลี้ยงแยกอะครับ
ค่ะ
มันก็จะคุ้มกว่าซื้อตัวเล็ก เพราะตัวเล็กมันจะแพง อย่างนี้มันจะไม่แพง
ค่ะ
คอกหนึ่งได้กี่ตัวครับ
อ่า เต็มที่เลยครับสองตัว ปีหนึ่งปีหนึ่งเขาจะผสมสามครั้ง
คือได้ถึงสามคอก
ใช่ครับสามถึงสี่ครั้งต่อปี
สูงสุดก็ได้หกเงี้ยเหรอหก
หมายถึงว่าผสมพันธุ์ภายในปีหนึ่งเขาจะผสมประมาณสามถึงสี่ครั้ง แต่ลูกก็จะมีเต็มที่สองตัว
อ่า
คือธรรมชาติเขาก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าพวกนี้ถ้าเป็นกระรอกที่ว่าเราเพาะมามันจะ มันมันมันจะมันจะใช้เวลาช้ากว่าธรรมชาติหน่อย นะครับ แข็งแรงกินกล้วยผลไม้ได้
โอเค ค่ะ
สำหรับสำหรับคนที่จะเอาไปใส่กรงเลี้ยงสวยงามก็ได้ครับ พวกนี้ ไม่ตายแน่นอน อันนี้จะเป็น กระรอกเผือกสระบุรีครับผม
ค่ะ
อายุประมาณห้าเดือน
ค่ะ
อ่า พร้อมผสมพันธุ์ครับสำหรับไซส์นี้อยู่ที่ราคาตัวละเก้าร้อย
ค่ะ
มีทั้งผู้ทั้งเมียนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับกินกล้วยได้ผลไม้ได้ครับ
ค่ะ วันนี้เจอแต่ไซส์โตๆเลยนะ
ได้ครับไซส์เล็กไซส์เล็กหมดไปแล้ว
ค่ะ อ่า หมดไปแล้วต้องสั่งจองกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับจองได้ครับ
ค่ะ
อาทิตย์หน้าอาจจะมีมาอีก ตอนนี้จะมีเป็นไซส์แบบนี้ครับสำหรับคนที่ว่า อ่าสายทำบุญส่วนใหญ่ครับ บางคนเขาก็จะซื้อไปปล่อยทำบุญก็มี
อ๋อ
หรือว่าจะซื้อไปใส่กรงไว้เลี้ยงสวยงามก็มีครับสำหรับไซส์พวกนี้นะครับ
ค่ะ อ่า
จะมีจะมีคนเขามีขาประจำสั่งอยู่แล้วเอาไปใส่กรงไว้นะครับแล้วก็เอาแบบเอาไปปล่อยตามธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
อ่าคู่นี้จะเป็นแดงสมิงหลังทองครับของสระบุรี
ค่ะ
อายุห้าเดือน อ่าสามารถโตได้กว่านี้นะครับอันนี้คือไซส์ผสมพันธุ์แบบ ลูกรุ่นนะครับ แบบกระรอกเพิ่งโตปีนี้ครับ อ่าอยู่ ตัวละเก้าร้อยครับ
ค่ะ
มีมีทั้งผู้ทั้งเมียครับราคาเหมือนกัน จะ
อีกตัวหนึ่งข้างๆเขานั่นนะคะสีเขาจะ
ใช่มันอัน
ถ้าโตแล้วจะสีประมาณนี้เหรอ
หลังหลังเขาจะเป็นสีขาวใช่ครับตัวตัวจะแดงแดงหลังจะขาวขาวครับ
ค่ะ
คือบางตัวมันก็แล้วแต่ว่าบางตัวมันจะติดหลังขาวมากขาวน้อยอะครับมันแล้วแต่ว่า
อืม
อ่าพ่อแม่พันธุ์ที่ว่าชุดแรกที่ว่าเขาผสมกันมันจะติดทางพ่อทางแม่ มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าโตมามันก็บางตัวหลังจะไม่ขาวแต่ป้องหางจะขาวบางตัวก็จะหลังขาวอะครับ
ค่ะ
คือคือสีเราต้องลุ้นตอนโตแต่ว่ารับประกันว่าพวกนี้มันเป็นพันธุ์ใหญ่อยู่แล้ว ตัวมันจะใหญ่อายุมันจะน้อยครับ อันนี้อยู่อายุห้าเดือน
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะ
ตัวละเก้าร้อยครับ
เก้าร้อยแล้วถ้าถ้าลูกเล็กเนี่ยช่วงนี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าลูกเล็กถ้ามีตอนนี้ก็ถ้าเป็นไซส์เดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย
ค่ะ
ถ้าเป็นไซส์ลูกนะครับเดือนหนึ่ง
อ่า
ราคามันจะแล้วแต่ไซส์ มันบางทีก็ลืมตาบางทีก็ยังไม่ลืมตาก็ราคาแล้วแต่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคามันจะไม่เท่ากัน แต่อันนี้โตมาจะสวย
ค่ะ
อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นไซส์ลูกนะครับ
ค่ะ
อายุสามเดือน วัยกำลังซนเลยอันนี้จะเป็น
ค่ะ
แดงสมิงครับ มันจะเป็นลูกผสมระหว่างกระรอกแดงกับกระรอกสมิง หลังจะออกเงินเงินหน่อย
ค่ะ
อันนี้ยังเป็นลูกอยู่นะครับอายุสามเดือน ก็สามารถเลี้ยงให้เลี้ยงให้เชื่องได้ถ้าคนมีประสบการณ์เคยเลี้ยงก็จะเขาจะจับเล่นได้ครับ อันนี้เปิดอยู่ตัวละพันห้าครับผม กินเก่ง นี่สามเดือนกินเก่งมาก
<laughs>
เป็นอันนี้มีตัวเดียวนะครับเป็นตัวเมีย
ค่ะ อ่ากำลังกินเลย
เป็นตัวเมีย
โอ้ยเต็มกล้องเลยลูก
อ่ายังมีกลัวๆเล็กน้อยแต่ถ้าสำหรับคนที่จะไปเลี้ยงก็แนะนำว่าต้องใส่โซ่หรือว่าเป็นสายจูงหน่อยอะครับมันจะเริ่มมันมันจะชินไวขึ้น
ค่ะ อ่า
รับประกันเรื่องแข็งแรงทุกตัวครับ
แล้วอ่าถ้าเป็นไซส์เล็กเนี่ยราคาเท่าไหร่คะนี้
อ่าถ้าเป็นพวกแดงถ้าเป็นสมิงหลังเงินส่วนใหญ่ตัวเล็กจะไม่ค่อยมีครับจะมีเป็นไซส์ จะมีเป็นไซส์ประมาณสามเดือนถึงห้าเดือนเลยครับ
ค่ะ
เพราะตัวเล็กส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะ ไม่ค่อยมีเพราะก็จะติดยาก จะติดยากกว่าพวกกระรอกกระรอกอื่นนะครับ
ค่ะ
เพราะพวกนี้มัน หายากกว่า
ค่ะ นำโชค
เอ๊ะปีปีหน้าจะครบเท่าไหร่นะครับเนี่ย
กี่ขวบแล้ว
อันเนี้ยอันเนี้ยยี่สิบสามปีแล้วครับ
ยี่สิบสามแล้ว
เพิ่งจะเพิ่งจะยี่สิบสามปี
ค่ะ
เพิ่งเพิ่งจะยี่สิบสาม
ไม่หาคู่แล้วเนาะ
ครับ ก็คือหาคู่ให้เขาเขาก็
ใครก็ไม่ชอบ
เขาก็ไม่เขาก็ไม่ผสมอะครับ
อ่า
เพราะว่าอย่างหนึ่งเราเลี้ยงมานานแล้วไง
เลือก ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเขาเขาจะเล่นมากกว่าไม่ค่อยหาคู่
อ่า ค่ะ
ถ้าเป็นบางตัวเขาจะวัยนี้เขาจะต้องหาคู่ผสมพันธุ์แล้ว
มาวันนี้จำกันได้ไหม จำได้ไหม มา ขึ้นไหม ขึ้นไหม วันนี้จำกันได้ไหม อ้าว ทำไมอ่ะ
จำไม่ได้
กี่เดือนเอง จำกันไม่ได้แล้วเหรอ
อุ้มเลยอุ้มได้เลย
มามา ขึ้นมาเร็วมา ขึ้นไหม อ้าว เฮ้ย นำโชคยิงเหรอวันเนี้ย นำโชคยิงเหรอวันเนี้ยนะ มาแล้ว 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 <laughs> นำโชคเป็นไงฮะ ไม่เจอกันนานเท่าไหร่เราอะฮะ ฮะ ไม่เจอกันนานเท่าไหร่ เอาไงเนี่ย อย่ามาฉี่รถอีกนะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ตามมาจากช่อง
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมามาเล่นมาเล่นนะครับ
มาหา เอามาหานำโชค
ก็ก็เล่นได้ก็เล่นได้ทุกคนนะครับ
อ่า
ปกติอยู่แล้วก็คือจับเล่นได้ทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า
สำหรับถ้าคนไม่กลัวนะก็มาเล่นได้เลยครับ
ค่ะ อ่า เอ๊ะ วันนี้ วันนี้เป็นอะไร ไม่ค่อย ฮะ วันนี้เป็นอะไรฮะ โห กี่เดือนเอง ไม่ได้เจอกันอ่ะ ฮะ ไม่ขึ้นเลย
ช่วงนี้เขาจะผัดขนหน่อยเขาจะเขาจะห่วงเล่นเขาจะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่แต่
อ๋อ อ๋อ กินน้อยลงไหม
ใช่ครับก็ผัดขนเขาจะกินน้อยลงหน่อยแต่ว่าแต่ว่าเรื่องความซนก็ปกติ
อ๋อ จะกินน้อยลง อ่า นี่ไง โซน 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 <laughs> นี่นำโชคดูสิใครเนี่ยฮะ หางเต็มหน้าเราแล้วเนี่ย เห็นไหม ฮะ ฮะ เอาดิ ไม่ได้เจอกันนานเลย ไม่เจอนานเลย เอาไปไหน ไปไหน
ติดต่อช่องทางได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ดครับ ไอ ดีไลน์
ค่ะ
ก็ เบอร์โทรครับศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ดครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ต้องเป็นการสั่งจองกันแล้วนะ ถ้าเป็นลูกเล็กนะคะท่านใดที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามกับน้องฮานได้
ใช่เพราะว่า ใช่ โทรมาสอบถามได้ครับแล้วก็สามารถมัดจำจองหรือว่านัดรับได้ครับ
ของน้องฮานส่งได้ทุกจังหวัดนะ
ได้ครับได้ครับ
ร้านจะมาเฉพาะเสาร์กับอาทิตย์นะ
ครับผม
จะอยู่โซนถ้าออกจาก เจ เจ มอ ประตูสาม ค่ะ
ส่วนใหญ่สส่วนใหญ่ช่วงนี้จะจะมาเป็นวันเสาร์ซะมากกว่าวันอาทิตย์จะไม่ค่อยมา
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหน้าลูกกระรอกก็อาจจะมาเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมครับ
ค่ะ แต่ก็ติดต่อสอบถามกันก่อนได้นะ
สาม ได้ครับหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ว่า
ค่ะ
จะ ไปนัดรับก็สามารถไปนัดรับที่อยุธยาได้ครับ
ค่ะ
วันวันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์นัดรับได้ครับกรุงเทพ
ค่ะ